เจ้าหน้าที่อุทยาน หุยหมาป่า
เสียงนก
อ้าว
ล็อกหน้าต่างเหมือนเดิม
ล็อกหน้าต่างซะทุกคน มันจะมีอะไรโผล่มาไหมอะ
ไม่ปิดประตูแล้วเข้าหน้าต่างกันทุกคนแต่ไม่ปิดประตู
แต่มันปิดประตูไม่ได้อะ
ประตูปิดไม่ได้หรอ
ปิดไม่ได้ค่ะวันเนี้ย
อ่าเรียบร้อย
ล็อกหน้าต่างกัน
มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
แย่แล้ว ว้าย อะไร
นี่นี่นี่เห็นปะ
ไอ้ป้านั่น เห็นเห็นเห็น
อะไรคนเดิมเหรอ
เหมือนไอ้ตัวที่เจอตอนแรกข้างล่างที่ไปซ่อมไฟอ่ะ
หน้าหน้ามันขาวมากเลยนะอุ้ยในประตูปิดไม่ได้มันมาแน่เลยค่ะ ได้รับข้อความแล้ว ส่งวิทยุแล้ว คุณล็อกประตูที่หอคอยหรือไม่ เฮ้ย หนูอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ย เต้เปิดประตูเหรอ
มันเปิดฝั่งนี้ได้เปิดไว้ดีไหม
เปิดไว้สองข้างเลยเหรอ ไอ้บ้าไม่เอานะ
เผื่อถ้ามันเข้าฝั่งนู้นอ่ะ
มันมันมันปิดได้แล้ว
มันปิดได้แล้วปิดซะ
มันปิดได้แล้วค่ะ
โอเค
แต่มันน่าจะเป็นแบบ
There's someone trying to get into my tent.
ช่วยฉันด้วย มีความพยายามเข้าไปในเต็นท์ของฉันนะ มีคนต้องการความช่วยเหลือเรา
Someone need our